สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เกมพันหน้า เอื้ออาทร
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ครับ
ครับ ก็มีหลายช่วงเวลาด้วยกัน
ครับ
นะสำหรับรายการของเราก็จะมีดาราเอื้ออาทร
ครับ
สะสมเงินรางวัลนะฮะมอบให้กับมูลนิธิต่างๆนะแล้วก็มีน้องๆเข้ามาด้วยเป็นกรรมการเดี๋ยวจะมี
มูลนิธิต่างๆนะครับ น้อง
เกมพันหน้าเอื้ออาทร
ครับ
ใช่ไหมคนมาโชว์ความสามารถ
ครับ
เนาะ
อ่ะ
มาเข้าน้องๆวันนี้จากไหนฮะ
น้องๆ ครับจากโรงเรียนบริบาลภูมิเขตครับอยู่ในแท่นของโอมิทิสคอลลาเจนเปปไทด์
เราจะต้องเจอแก๊งแมวเหมียวกันนะครับพบเลยครับแก๊งแมวเหมียวครับ เขายืนอยู่ฝั่งเดียวกัน
ครับ
แก๊งแมวเหมียวนี่ครับฝั่งนี้ฝั่งคุณท็อป
ครับ
ฝั่งคุณท็อป
อันนี้คุณไทย
ครับผมคุณไทย
ครับ
คุณไทย
ครับ
คราวที่แล้วมอบใครชนะของ
ใครชนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มอบให้มูลนิธิอะไรนะโสสะ
โสสะครับผม
โสสะได้ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
วันนี้ครับวันนี้ของคุณท็อปเป็นไงครับ
เหมือนเดิม
มูลนิธิออทิสติกไทยยังอยู่กับเรา
ยังอยู่ออทิสติกไทย
ครั้งที่แล้วอยู่ครั้งหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรถ้าวันนี้มูลนิธิออทิสติกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ต้องได้บ้างสิต้องได้บ้างสิ
ก็ชื่อของท่านก็จะอยู่คนจะรู้จัก
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรพวกนี้พูดอะไร
คนเขาจะได้รู้จัก
คนจะได้รู้จักขอบใจมาก
อะไรมัน
โอ้โหอะไรเนี่ย
เข้าตอนอะไรของ
กอบโชค
สะกิดเพื่อนสะกิดเพื่อนจังเลยเดี๋ยวสะกิดเพื่อน
แต่วันนี้จะทำให้ได้จะทำให้ได้ครับ
ยังอยู่แต่มูลนิธินี้นะคะบอกเอาไว้เผื่อใครที่มีลูกเป็นออทิสติกแล้วไม่รู้จักว่าอาการเป็นยังไงสังเกตเอ๊ะลูกเราทำไมแยกตัวไปอยู่เนี่ยหรือไปมีอาการแปลกๆอย่าตกใจว่าลูกผิดปกติโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยเพราะว่ามูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยเขาให้ข้อมูลให้ความรู้ ว่าจะต้องทำยังไงหรือว่าดูแลเด็กพวกนี้เป็นยังไงจัดการยังไงเนี่ยติดต่อกับมูลนิธิก็ได้เข้าไปดู search หาได้เลย
ได้เลย
สำหรับผมนะฮะวัน
ครับ
มูลนิธินี้ชื่ออาจจะแปลกๆหน่อย
อะไร
แปลกเลยนะคนรู้จักแน่นอน
คนรู้จักแต่ชื่อเขาอะอาจจะไม่ค่อยชินหู
ไม่ค่อยคุ้นหู
ครับผมมูลนิธิเข้าถึงเอดส์
ครับเข้าถึงเอดส์
เข้าถึงเอดส์
ไม่ใช่สำหรับ
ไม่ว่ายังไง
ไม่ใช่สำหรับคนเป็นโรคเอดส์เข้าถึงเอดส์
หมายถึงว่า
สอน
มูลนิธินี้
ให้ความรู้
มีเพื่อ
ฮะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่เป็นเอดส์ ที่ยังไม่ได้ไปรักษาตามโรงพยาบาล หรือว่าต้องการคำปรึกษาใด ๆ กันแล้ว แต่ว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นเอดส์หรือเปล่า
แค่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันเป็นไหม
อาการแบบนี้เป็นเอดส์หรือเปล่าโทรมาปรึกษาที่มูลนิธินี้เขาจะให้ข้อมูลให้ความรู้อะไรต่าง
โอเคสองมูลนิธินี่นะฮะดีทั้งคู่ดีทั้งคู่แต่อย่างน้อยพวกเราก็ได้รู้จักว่าอ๋อมีมูลนิธิลักษณะนี้
ครับผม
นะสมมติใครอยากจะไปบริจาคอยากจะไปช่วยเหลือก็ไปให้ความช่วยเหลือได้เนาะ
ได้เลย
หรือใครที่กำลังทุกข์ใจอยู่หรือ อะไรใด ๆ อย่างนี้นะ สมมติว่ามีญาติก็ได้มีญาติที่เป็นอยู่ไปโทรไปปรึกษาแทนญาติ
ได้เลย
เนาะที่เข้าถึงเอดส์
โอเคอ้าวเดี๋ยวเชิญประจำที่กันครับแก๊งแมวเหมียว
ครับครับครับ มันมีมูลนิธิหลายอย่างนะที่เราไม่รู้แล้วเราได้รู้จากรายการเรานี่ก็เป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่
เพราะว่าจริงๆแล้วมูลนิธิในเมืองไทยเนี่ยเยอะคนที่ทำจิตเขาเรียกจิตอาสาทำการกุศล
ครับ
ทำความดีเยอะเพียงแต่ว่าคนทำความดีไม่ค่อยมีใครช่วยโปรโมทเนาะ
ใช่นี่เราก็
ไม่ค่อยประชาสัมพันธ์กันนะโดยเฉพาะยิ่งเราจะบอกไปเดี๋ยวนี้สื่อมันเข้าถึงคนได้ง่าย
ใช่
มันผ่านมาทางมือถือแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ
ง่ายมากเลย
แต่ว่ามีแต่เรื่องร้ายๆมีแต่เรื่องทุกข์ใจนะผมว่ามันไม่ค่อยดีเนาะเอาแต่เรื่องดีๆมาสื่อให้กันบ้าง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีพี่ๆดาราอีก4ท่านนะครับคุณกี้คุณบิ๊กน้องแพรและคุณแจ็คเชิญ
มาเลย
ครับผม
คุณแจ็คนำมาเพราะว่าวันนี้เป็นหัวหน้าทีมแต่คุณต้องแบ่งทีมกันนะ
ถูกต้องครับผม
นะ คุณแจ็คมีเรื่องหนึ่งนี่
เรื่องอะไร
เรื่องแฟน เรื่องของแฟนคุณ
ทำไม
เล่าให้ทุกคนฟังผมว่า
แฟนผม
เป็นความรู้มาก
อ๋อเหรอฮะ
ตอนนี้แฟนผมเป็นโรคไตอยู่
โรคไต
ครับผมเพราะว่าเขาเรียกว่าไตเนี่ยมันเสื่อมไปแล้ว 100% เลยนะต้องฟอกไตอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งท่านผู้ชมครับ
แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ 33 แล้ว
33 เองแต่ว่าต้องฟอกไตตลอดเวลาตอนนี้
3 ครั้ง
แต่จริงๆแล้วมีที่มาเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆผมอยากจะบอกว่าน้องๆเดี๋ยวนี้ห่วงแต่เรื่อง ความสวยความงาม
ถูกต้องฮะถูกต้อง
ห่วงแต่เรื่องความสวยความงาม
ถูกต้องผม
เรื่องเริ่มต้นเป็นไง
ทานยาทานอะไรเยอะอันตรายผมจะบอกให้เกี่ยวกับยาทั้งหลายนะยาเขาเรียกว่าอย่างสาวๆเนี่ยมันมียาพวกดักจับไขมันพวกทำให้ผิวขาวพวกนี้กินไปทุกวันทุกวันทุกวันบางทีบางครั้งเนี่ยไตมันทำงานหนักแล้วแฟนผมมันบางที
คือจริงเป็นอุทาหรณ์นะผมบอกเป็นอุทาหรณ์น้องเพิ่งอายุไม่เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วแบบว่าไตเสื่อมเลยถึงขั้นคือนี่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงของชีวิตเขาเรื่องจริงของชีวิตของแฟนเขาเลยนะ
มาดูหน่อยมาดูหน่อย
ผอมไปเลยไม่ผอมเลยเห็นไหม สดใสแล้วยิ้มสดใสแล้ว
เหมือนคนป่วยไหมฮะไม่ค่อยเหมือนเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ครับผม
แจ็คป่วยมานานยัง
ป่วยมาจะ
แจ็คป่วยมันเจอแจ็คป่วยเขาป่วย
หญิงป่วยมาจะปีแล้วค่ะ
ครับผม
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรหญิง
ตอนนั้น
ก็แบบทานอาหารเสริมเยอะ
อาหารเสริมเยอะ
ตอนนั้นเมื่อก่อนทำรายการแล้วก็แบบเวลามีผลิตภัณฑ์มีอะไรมาก็กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยอยากสวย
กินเยอะ กินขนาดไหนที่ว่าเยอะ
ทุกวันทุกมื้อทุกเวลา
ทุกมื้อตอนนั้นอยากผอม
อยากผอมอยากสวยไง
คุณหมอบอกว่าอาจจะไปเจอพวกอาหารเสริมที่มันมีสเตียรอยด์แล้วมันไปสะสม
ครับผม
แล้วนานไหมคะระยะเวลาที่กิน
ประมาณ4 วันนะครับ
เราไม่แน่ใจ
เป็นปี
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
กินมาเรื่อยๆอย่างที่บอกว่าภูมิต้านทานของคนเราเนี่ยมันแข็งแรงไม่เท่ากัน
ตอนนี้เป็นไงดูแลตัวเองไง
ก็ตอนนี้ก็ไปฟอกเลือดที่โรงพยาบาล
ทุกวันนะทุกวันเหรอ
อาทิตย์หนึ่ง3 วันแต่ถ้าวันไหน
วันเว้นวันเลยแหละ
ครับผม
จริงๆถ้าแบบวันไหนมีงานอย่างไปถ่ายละครไปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไปฟอกแต่ตอนต้องฟอกให้ได้ประมาณ 2-3 วัน
แล้วกลับมาบ้านนี่แจ็คฟอกให้ไหม
โอ้โหฟอกซะกองฟอดเลย
ของดีเลยของดีฟอกผมเลย
แต่ว่าเขารักกันดี
เขารักกันดี
เขารักกันดีนะแจ็คนี่ต้อง
ดูแล
ชมเลยนะ
แจ็คดูแลเมียดี
ภรรยาเขาแบบว่าป่วยหรืออะไรนี่เขาดูแลตลอดเวลา
ฟังไว้ดูเขาไว้เขาดูแลเมียเขาดี
อ้าวทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
ทำไม
ผัวเมียแยกกันคนละทิศคนละทางผัวอยู่ราชบุรีเมียอยู่กับเด็กพม่า
เขาดูแลคนงาน
ครับ
เขาดูแลคนงาน
ไม่ไอ้พม่าน่ะมันไม่ใช่คนงานบ้านเรา มันคนงานข้างๆบ้าน
โอเคโอเค
โอเคโอเคขอบคุณมากนะครับโอเคขอบคุณครับ
เป็นอุทาหรณ์เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
เป็นอุทาหรณ์จริงๆสำหรับน้องๆนะน้องๆนะที่แบบว่าเฮ้ยอยากสวยงาม
ลดความอ้วน
อยากจะสวยทางลัด
สวยทางลัดสวยทางลัด
อันตรายอันตรายก็แล้วกันนะครับผมเขาเรียกว่าอย่างบางทีอยากจะสวยใสเนี่ยด้วยวิธีธรรมชาติก็ได้ออกกำลังกายหรือว่าอาหารการกินหรือว่า
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
สำคัญมากๆฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับ
นี่ถ้าพอเรื่องออกกำลังกายนี่เห็นไหม
ทำไม
นี่กี้นี่เขาออกกำลังกายออกกำลังกายยังไงฮะดูแลร่างกาย
ก็โชคดีที่ได้เล่นละครบู๊บ่อยๆ แต่ว่าก็คอยเหมือนกับว่าไปฝึกตามแบบที่ต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับเพราะกี้เกิดมาแบบเป็นหอบหืดก็เลย
ที่เป็น
หอบหืด
หอบหืดแต่ใครบอกเป็นหอบหืดแล้วออกกำลังกายไม่ได้ไม่ใช่นะนี่เขา ออกกำลังกายได้เห็นไหมแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นตอนนี้คือไม่ต้องใช้เครื่องพ่นไม่ต้องใช้อะไรแล้วค่ะ
นี่
อ๋อหอบหืดที่ต้องพ่นให้มัน
ขยายลมไง
ครับผม ดีดีออกกำลังกายดี
คือพี่ติ๊กเขาเป็นหอบหืดแต่เขาใช้เครื่องพ่นแต่เขาติดข้างหลังแล้วพ่น
ผมฉีดตัวไม่ใช่ครับผม
ขอบใจมากที่อธิบาย
ตอนนี้มีละครอะไรคะ
เพชรตัดเพชรค่ะ
เพชรตัดเพชรละครบู๊อีกแล้ว
ครับผม
เล่นกับใครบ้างเนี่ยเพชรตัดเพชร
เล่นกับเวียนแล้วก็ขวัญ
เวียขวัญ
แล้วก็
น้องมิก
มิกด้วย
มิกทอยะด้วยแล้วคุณด้วย เอาเพชรตัดเพชรมันมีสองคนไหมอ่ะ
ครับผม
แล้วเราอยู่ส่วนไหนของเพชรอ่ะ
ครับผม
เป็นเครื่องเจีย
เป็นเพชรนี่แหละเป็นเพชรนี่แหละครับผมครับผมสนุกมาก
ก็คือเพชรตัดเพชร
ครับ
ออกกำลังกายไหมนี่หุ่นเขาดีไหม
โอ้ยลักษณะอย่างนี้ต้องออกอยู่แล้ว
ครับผม
ก็ตลอดครับ
ครับผม
ทำไมไม่โชว์สะดือบ้างล่ะลูก
นั่นสิ
มันจะไม่สมควร
เดี๋ยวทำไมไม่สมควรคือไงมันมีสี่รูแล้วมันไม่สวยไม่สวยสะดือไม่สวย
เดี๋ยวสะดือสวยเดี๋ยววันหลังใส่เอวลอยมา
โอเคสุดท้ายน้องแพรน้องแพรผลงานตอนนี้อะไร
ค่ะก็เดี๋ยวจะมีเรื่องแหวนปราบมารนะคะ
แหวนปราบมารนี่เป็นออก
แหวนปราบมารนี่เป็นไปรับเชิญ
ไม่เป็นแนวไหนอะแหวนปราบมาร
ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีนิดนึง
แฟนตาซีนิดนึงเนาะใส่แหวนแล้วสู้
ใส่แหวนมีสู้มีมารมีอะไร
มีผจญว่ากันเถอะ
เดี๋ยวมาช่วงตลาดก็ตอนเชิญพี่ๆกันมาเดี๋ยวนะ
ตื่นมาตี 5ตื่นมาวิ่งเหรอมาขี่
โอเคนี่นะเดี๋ยววันนี้นะฮะแข่งขันเกมง่ายๆครับเป็นการยิงปืนแบบงานวัดอ่ะปืนจุกน้ำปลา
ใส่ปุกแล้วยิงปั้ง
นี่ก็คือที่เราเห็นตามงานวัดแต่ว่าพี่ๆเนี่ยพวกพี่ๆเนี่ยอาจจะเคยเห็นอาจจะเคยเล่นกันมาแล้วแต่ว่าน้องๆบางคนอย่างเงี้ยจะเคยเล่นว่าไม่รู้นะติ๊กจะเคยเล่นไหม
ใครไม่เคยบ้างไม่มีอ่ะคงเคยหมด
ไม่แน่นะเด็กๆอาจจะไม่เคยนะ
น้องคนนี้ยังไม่เคยเล่นเลยยังไม่เคยเลย
น้องกอบนี่เคยเป็นเจ้าของด้วยนะ
เขาบอกทำกิจการนี้ด้วย
ครับกิจการนี้นะโอเคระยะง่ายๆฮะประมาณ3 เมตร
ครับ
ก็คือระยะที่เขาแข่งงานวัดกันนี่แหละ
นั่นแหละ
ยิงตุ๊กตาตกก็ได้ตุ๊กตานะสมัยก่อนถูกไหมแต่กติกาของเรามีเวลา30 วินาทีนะครับ ถ้าตุ๊กตาตกได้300
300
ตัวละ300 บาท
ครับผม
สะสมไว้สำหรับมูลนิธิ
ครับ
นะฮะตุ๊กตาตัวหนึ่ง1คะแนนทีมไหนสะสมคะแนนได้มากสุดเป็นทีมชนะได้เงินรางวัลทั้งหมดไปให้กับมูลนิธิแต่ละทีมที่ของตัวเองเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นนะฮะง่ายๆกติกาง่ายๆ
เป่ายิง
เป่ายิงชุบก่อนเป่ายิงชุบทีมไหนเริ่ม
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมอ่ะกี้ก็ได้กี้
มา
กี้
หญิงเลย
เป่ายิงชุบ อะไรเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้โชว์อะไรโชว์อะไร
จะเล่นก่อนหรือว่าให้เขาเล่นก่อน
กระดาษ
ให้เขาเล่นก่อนให้ฝั่งนี้เล่นก่อน
คุณเล่นก่อนคุณเล่นก่อนคุณเล่นก่อนส่งให้
พี่กองพี่กองพี่กองลุย
กอบโชคคล้ายสำริดครับเป็นทหาร ทหารอากาศ
หน่วยปืนด้วยหน่วยปืน
ไม่รับตรวจยาง เครื่องบินมาจอดปุ๊บก็จะตียางว่าใช้ได้กัปตันก็ออกต่อ
ครับผมไม่ได้เกี่ยวกับปืนเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับปืนเลย
ครับผมชาไปหมดแล้วครับ
ชาหมดแล้ว
เต็มที่พี่
ทั้งรายการข่มได้คนเดียว ผมก็น่าดูเลย
ครับผม
โอเคครับคุณกอบครับเวลา30 วิคุณจะใช้กระบอกไหนก่อนก็ได้นะฮะนี่ขึ้นลำมาให้หมดแล้ว
กลัวนะ
โอเคคุณกอบพร้อมนะฮะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้
ครับ
พร้อม30 วิครับกอบโชคคล้ายสำริดทีมคุณท็อปครับพร้อม เริ่ม
เอาได้นะเอาได้เอาได้
<laughs> คุณกอบโชค ลูกทีมของคุณท็อปจะขออาสายิงเป็นคนแรกเลยครับ แต่เขาจะยิงได้แม่นขนาดไหน เดี๋ยวกลับมาดูพร้อมๆกันสักครู่ครับ